ครับก็ก่อนหน้านี้นะครับเรามีการซ้อมใหญ่กันหลายครั้งแล้ว แล้วก็ที่ซ้อมกัน มีจำนวนมากนะครับเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาและวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคมก็เป็นการวันที่ 2 สิงหาคมนะเป็นการซ้อมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปจัดพิธีจริงวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ และก็จากการประชุมเมื่อ 2 วันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยนะครับและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ได้มีการเน้นย้ำเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการจัดกิจกรรมจักรยานปั่นเพื่อแม่ในครั้งนี้นะครับจะมีการบันทึกสถิติ Guinness Book World Record นะครับเป็นสถิติโลก ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 3 ปีที่ผ่านมาประเทศไต้หวันนะครับมีผู้มาร่วมขบวนขี่จักรยานประมาณ 70,000 กว่าคนนะครับ ประเทศไทยเราก็คาดหวังว่าในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ จะมีผู้คนมาจนเป็นแสนคนนะครับเพราะจากการลงทะเบียนทั้งประเทศได้ประมาณ 250,000 กว่าคนในส่วนของสมุทรสงครามเองก็มีผู้ลงทะเบียน 2,000 กว่าคนนะครับ เมื่อมีการบันทึก สถิติ Guinness Book ขึ้นมานะครับระยะทางที่เราเตรียมไว้ก็ต้องมาปรับแผนให้ได้ระยะเพราะว่าสถิติเขา คำนวณที่ 4 กิโลเมตรเป็นต้นไปนะครับ เราก็มาสำรวจเส้นทางใหม่ปรับปรุงเส้นทางนะครับเนื่องจากว่าสมุทรสงครามมีถนนหนทางค่อนข้างจะแคบและเมืองท่องเที่ยวมีผู้คนนิยมมาท่องเที่ยวกันทุกวันนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีคนมาอยู่ในพื้นที่เราจำนวนมาก การดูแลเรื่องการจราจรการดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องที่สำคัญนะครับ ตามที่รัฐบาลได้เน้นย้ำนะครับกระทรวงคลังก็บริการทุกภาคส่วนทั้งข้าราชการฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารนะครับภาคอาสาสมัครภาคประชาชนมาช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัยเส้นทางที่คับแคบนะครับดูแลเรื่องการจราจร เน้นการดูแลทุกภาคส่วนนะครับให้ทุกคนขี่จักรยานด้วยความปลอดภัยนะครับพยายามเน้นย้ำตรงนี้ครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกพินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบาน
ให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน
จักรยานก็คงเหมือนกันขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
จักรยานไปปั่นปั่นจักรยาน
ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา
ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ที่ กรุงเทพมหานคร www.bikeformom2015.com และต่างจังหวัดที่ศาลากลางแต่ละจังหวัด มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต 16 สิงหาคมนี้ เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่